สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันกับต่ายนะคะ คลิปนี้นะคะต่ายก็จะชวนทุกคนมาทำปุ๋ยพืชสดค่ะ เป็นปุ๋ยหมักนะคะ เศษผักเศษผลไม้นะคะ ก็เป็นเศษผักที่ เหลือๆจากการทำกับข้าวนะ อันนี้มีใบขี้เหล็กเยอะเลยค่ะ เพราะว่า แม่จะทำแกงขี้เหล็กนะคะ ก็เลยได้ใบแก่ๆ แล้วก็พวกเปลือกเสาวรสนะคะ นี่ เปลือกเสาวรสเราก็เอามาทำปุ๋ยหมักเศษผักเศษอาหารได้ค่ะ พวกนี้ก็จะเป็นกิ่งก้านของผักปลังนะคะ ที่ต่ายตัดมาแล้วก็คัดเอาแต่ยอดอ่อนๆไปทำกับข้าวเนาะ พวกนี้กิ่งแก่ๆแล้วเอามาทำได้เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น ถังที่ต่ายเหลืออยู่นะคะ เป็นถังปุ๋ยหมัก เหลืออยู่ถังเดียวแล้วค่ะ นี่ เดี๋ยวจะ กวนให้ดูเนาะ นี่ค่ะ เหลืออยู่ถังเดียวแล้ว เพราะว่าอีกถังหนึ่งนะคะต่ายใช้หมดแล้ว อันนี้ก็ครบเวลาแล้วนะคะ สามารถตักไปใช้ได้นะ วันนี้ก็จะมาทำเพิ่มค่ะ ลงในถังใหญ่ใบนี้นะคะ นี่ค่ะ วันนี้เราจะทำเพิ่ม ในถังขนาดใหญ่กว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวให้ดูไซส์ก่อนเนาะ นี่ค่ะ ถังเดิมที่ต่ายมีเป็นถังใบเล็กนะคะ วันนี้จะมาทำลงในถังนี้ไซส์ใหญ่ค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็มาเริ่มใส่กันเลยเนาะ เราก็ใส่ เศษ ผักของเราไป วันนี้มีเป็นแบบหนึ่งกะละมังแบบนี้เลยนะคะ วันนี้เรามีเศษผักเยอะมากค่ะ ใส่ลงไปเลย วันนี้มาเริ่มทำกัน เศษผักนะคะ เปลือกผลไม้เอามาได้หมดเลยนะคะ นี่ เปลือกเสาวรสค่ะ ที่บ้านต่ายมีต้นเสาวรสอยู่เนาะ ลูกดกมากเลยนะ ตอนนี้เป็นช่วงที่เสาวรสออกลูกแล้วนะคะ ใส่ไปทั้งหมดเลย เศษพืชสด เศษผักของเรานะคะ ประมาณ 5 กิโล จริงๆ ถ้าใครมีประมาณ 2-3 กิโลก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าวันนี้ต่ายมีพวกเศษพืชสดเยอะก็เลยจะใส่ไปทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ เต็มกะละมังเลยนะ เมื่อกี้ตอนนี้ใส่ไปในถังนี้หมดแล้วนะคะ หลังจากที่เราใส่ไปแล้วนะคะ เราก็เอาน้ำ มาใส่ให้ท่วมพอดีกับเศษผักเศษผลไม้ที่เรามีนะคะ เดี๋ยวต่ายก็จะไปเปิดน้ำมาใส่นะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะต่ายก็เปิดน้ำใส่เข้าไปเนาะ ถังอาจจะเปื้อนหน่อยนะคะ เพราะว่าถังตัวนี้เนี่ยต่ายเอาทำปุ๋ยหมักหลายรอบแล้วนะคะ จนใช้หมดไปแล้วนะ แล้วก็มาล้างถังนะคะ แต่ว่ามันยังมีคราบอยู่ มาล้างถังใหม่แล้วก็เอามาทำใหม่ เต็มนี้เลยนะคะ ใช้ได้นานมากนะ กว่าจะหมดก็นานอยู่เหมือนกันค่ะ จนหมดไปแล้ว ใส่พอท่วมนะคะ เดี๋ยวฝากพ่อกรถือสายยางแป๊บนึงอ่ะ ป้าถือสายยางให้แป๊บนึง แล้วก็ในระหว่างนี้นะคะ เราก็เติมน้ำตาลลงไปค่ะ นี่ค่ะ เป็นน้ำตาลทรายนะ น้ำตาลทรายแบบไม่ขัดสีแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นถุง1กิโลนะ เราก็ใส่ลงไปเลย1กิโล ใส่ลงไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นวันไหนที่เรามีเศษพืชสด เศษผัก เศษผลไม้มาอีกนะคะ เราก็เติมไปต่อได้เลยนะ ถ้ารู้สึกว่าปริมาณพืชสดมันเยอะแล้ว ก็เติมน้ำตาลทรายลงไปเพิ่มค่ะ อ้าว นี่พอท่วมแล้วนะคะ นี่ ตอนนี้ใส่น้ำพอท่วมแล้วเนาะ เราก็พอเท่านี้ค่ะ นี่เราก็ทำการหมักได้เลย ง่ายมากๆนะคะ การทำปุ๋ยหมักเศษผักเศษผลไม้นะ เนี่ยค่ะ มีเศษผักก็เติมลงไปได้เลย มีกากอาหารนะคะ เติมลงไปได้เลยค่ะ อย่างเช่นใครมีต้มนะคะ ต้มยำนะ เราก็เทน้ำต้มยำนั้นออก แล้วก็เลือกเอาแต่กากนะคะ ในกากนั้นก็จะมีทั้งเศษพวกข่า พวกตะไคร้นะคะ มะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ย สามารถใส่ไปได้ค่ะ ถ้าเกิดกินเหลือนะ เราเทพวกน้ำออกก่อนนะคะ แต่แกงกะทิส่วนมากต่ายจะไม่เอามาเทนะคะ แกงกะทิเพราะว่าเคยเอามาเทแล้วรู้สึกว่าจะส่งกลิ่นเหม็นนะคะ จะทำให้ถังหมักของเรานั้นมีกลิ่นเหม็น เท่านี้เราก็คนให้น้ำตาลเนี่ยละลาย ถ้าใครมี EM สามารถเติม EM ลงไปได้ด้วยนะ จะทำให้พวกเศษผักเศษผลไม้ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยจะย่อยสลายเร็วค่ะ ครั้งนี้ต่ายก็ไม่เติม EM นะคะ ต่ายก็จะทำแบบง่ายๆให้เพื่อนๆดูเนาะ สำหรับคนที่ไม่มี EM ก็ทำประมาณนี้ก็ได้แล้ว เติมแค่ เศษผักเศษผลไม้นะคะ แล้วก็น้ำเปล่า แล้วก็น้ำตาลนะคะ วัสดุอุปกรณ์ของเรามี3อย่างเท่านั้นนะคะ เรียบร้อย เราก็เอาฝามาปิดค่ะ นี่ฝามาปิดนะคะ แล้วก็หาอะไรหนักๆนะ มาทับไว้อีกทีนึง อย่างนี้นะคะกันแมลงวันมาวางไข่ กันแมลงหวี่มาวางไข่นะคะ เท่านี้นะคะ เราหลังจากนั้นนะคะ วันพรุ่งนี้นะ หรือวันอื่นๆที่เรามีเศษผักเศษอาหารหรือกากอาหารเราสามารถมาเติมเพิ่มลงไปได้ พอเติมเพิ่มไป มากๆเข้าหลายวันเข้านะคะ อย่าลืมเติมน้ำตาลทรายเพิ่มไปด้วยนะคะ เพื่อนๆ ก็จะช่วยให้เกิดกระบวนการหมักได้อย่างสมบูรณ์นั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็เป็นถังตัวเก่าของต่ายที่ยังมีอยู่เหลือนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะปิดฝาละ ค่ะ นี่ก็เป็นถังเล็กเนาะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ